สวัสดีครับ ช่อง Akaram หนึ่งห้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า กับน้อง Jasmine นะครับ วันนี้ผมโดนน้องกัดด้วยนะครับ ก็คือผมเอาเขาลงมาข้างล่างใช่ไหมครับ เปิดฝากล่อง เห็นเขานอนอยู่ผมก็เอามือจับเขานอนอยู่ข้างๆถ้ำเหมือนกับติด ติดถ้ำอะไรเงี้ย ผมก็เอามือจับเขาให้ขึ้นมาอะไรเงี้ย แล้วเขาก็งับนิ้วก้อยผมก็เจ็บๆเหมือนกันนะครับ ไม่เข้าแต่ว่ากัดไม่เข้าแต่ว่าเหมือนกับว่า มันถูกประตูหนีบอะไรเงี้ย ก็ยังเจ็บอยู่นะ ก็คืออยากจะเตือนว่า แม้จะมีคนบอกว่าเจ้า FatTailed Gecko เนี่ย ไม่ดุเชื่องเลี้ยงง่าย แต่มันก็คือสัตว์นะครับ แล้วก็อย่าไปไว้ใจมันนะ แล้วก็อาจจะมีความเครียดของเขาอยู่นะครับ อาจจะมีความเครียดของเขา ช่วงนี้อากาศก็เย็นๆนะ อาจจะกินอาหารไปแล้วไม่ย่อยหรือเปล่า งั้นเราก็ต้องเข้าใจเขานะ ช่วงนี้ก็อย่าไปกวนเลยเขานะครับเห็นเห็นเขานิ่งๆนะ รู้สึกว่าเขา เหมือนเขาจะไม่ค่อยสบายนะ ดูท่าทางแล้ว ผมก็เลยไม่ได้ไปจับอะไรเขาอีกนะ ก็คือ ล้างกล่อง ทำความสะอาดกล่อง เปลี่ยน วัสดุรองพื้นนะครับ ล้างแก้วน้ำ แล้วเดี๋ยวเขาจะแล้วเดี๋ยวจะจับเขาเข้าไปอยู่ใน บ้านเขานะครับ ให้เขาไปแอบอยู่ในถ้ำแล้วกันนะครับ เหมือนดู เหมือนกับท้องเขาจะบวมๆหน่อยๆนะ เนี่ยไม่รู้อ้วนหรือว่าท้องอืดหรือว่ายังไง เดี๋ยวก็ค่อยอัปเดตรายการต่อๆไปนะครับ เนี่ยก็ยังเจ็บนิ้วอยู่เลยนะ เขางับ ผมตกใจมากเลยครับ งั้นคือต้องปฏิบัติกับเขาอย่างแบบเคร่งครัดนะ ก็คือ สมมติถ้า เปิดถ้ำเขาออกมาเนี่ย ต้องให้เขาปรับตัวก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบไปแบบเปิด เปิดกล่องแล้วก็เอามือล้วงไปหยิบเขามาเลย อย่าทำแบบนั้นนะครับ เปิดกล่องฝากล่องมานะครับ เอาบ้านเขาออกมานะครับ แล้วก็ให้เขาปรับตัวแป๊บหนึ่ง แล้วเวลาจะจับเขาอะ คือเอามือ มาเข้าทางข้างหน้าเขานะ ให้เขาเห็นนะครับ ค่อยๆให้เขาเห็นนะครับ แล้วก็ค่อยๆช้อนเขาขึ้นมาอย่างเงี้ย คือผมเนี่ยเอามือแบบไปจับ จับขึ้นมาอย่างนี้เลย เขาก็ไอตกใจด้วยอะไรเงี้ย เขาก็งับมานะครับ ก็ ต้องระมัดระวังนะครับ โอเค ขนาดผมยังเจ็บนะ เป็นเด็กอาจจะเจ็บเหมือนกันนะ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ไม่กวนเขาแล้วกัน เดี๋ยวค่อยอัปเดตดูเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ แต่ดูวันนี้เขาเหมือนก็ไม่ร่าเริงอะ เหมือนก็หงอยๆนะครับ หงอยๆดูสิ งั้นเดี๋ยวเอาเขาเข้าเข้าบ้านก่อน งั้น Akaram หนึ่งห้า ก็สวัสดีครับ